อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางของเราที่แบบจัดจัดไว้ ใต้ตาจะเป็นของฟลีนนะคะ หน้าแก้มมันจะดูมีความแบบ ผ่องผ่อง pop pop สีคอนแทคเลนส์เป็นอะไรที่คนถามกันทุกคลิปนะคะ เป็น feel แบบ bronzer เจอกันในช่อง Licktga นะทุกคน ตอนนี้ก็ตอนนี้จะแปดโมงแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปข้างนอกจะพาลูกไปเที่ยวนะ ก็เลยมาแต่งหน้านิดนึง อันนี้คือผิวที่ลง skincare กันแดดละ กันแดดวันนี้ใช้เป็น นี่นี่นี่ใช้ตัวนี้นะ กันแดดนะคะ แล้วก็มีแบบ พกไประหว่างวันอะก็คืออันนี้เอาไปใช้เติมระหว่างวัน ตัวนี้ Bioderma เรามีพกอันนี้ไปด้วย เป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยเติมระหว่างวันที่มันเป็นพับทอมิซึมิ อันนี้ไว้ทาตัวด้วย อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางของเราที่แบบจัดจัดไว้ เดี๋ยวเลือกเลือกเลือกมา เมื่อกี้ฉีดสเปรย์ของชาร์ลอตไปแล้วนะ อันนี้ฉีดฉีดไว้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลงใต้ตากัน ใต้ตาจะเป็นของฟลีนนะคะ ชื่อสีว่าเทราคอตตานะคะ นี่ลงใต้ตานิดนึง อันนี้เป็นพับของซูเปอร์มัมนะคะ ลงใต้ตานิดนึง เดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ต่อ เดี๋ยวพิกัดนี้จะมีขึ้นแปะไว้ให้แล้วกันนะทุกคนแต่ละอันเนาะ ถ้ามันมีพิกัดเนาะ คอนซีลเลอร์จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ กาล่านะคะ เบอร์ศูนย์สามตัวนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบคอนซีลเลอร์แนวงานผิวเหมือนกัน ปกปิดอะไรดีเลยนะ แล้วก็ยังให้ความสบายหน้า พับซูเปอร์มัมอันนี้คือดีมากอะมันแบบ เกลี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์ดี อ่ะ ลงใต้ตาประมาณนี้นะคะ อ่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นแบบ feel งานผิวทั้งคู่ รองพื้นคิวเพสกับซูเปอร์มัมซูเปอร์มัมสี ห้า ดับเบิลยู นี้ เอ็น เก้าสิบ ผสมผสมกัน ใช้นิดเดียวนะฮะ นี่ ซี เอ็น เก้าสิบ คิวเพสจะมีความเข้มนิดนึง นี่ก็จะไว้ใช้แบบว่าลง กรอบหน้า ลงหน้าแก้ม นี่ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะ คือแบบพอเราใช้วิธีนี้มันไม่ต้องใช้รองพื้นเยอะเลย แล้วก็ได้งานผิวที่แบบ ดูธรรมชาติไม่หนาด้วย ตบๆไปนะคะ อันนี้เป็นของ ซูเปอร์มัมนะคะ ยี่สิบห้า ดับเบิลยู นะ ลงมาบริเวณหน้าแก้ม แล้วเอา เอ็น เก้าสิบ ลงตรงกรอบหน้า ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหม พอเราอายุอายุแบบว่า สามสิบ อัพอะแบบเริ่มจะอายุเยอะขึ้นอะเรารู้สึกว่าเราแต่งหน้าแบบใช้ของที่แบบ <laughs> แต่งหน้าดูแบบน้อยลงมากๆเลยอะเน้นแบบว่าบางทีก็ขี้เกียจแต่งหน้าก็มีนะแบบ <laughs> ลงแบบทาลิปบำรุงก็พอเน้นบำรุงอะไรเงี้ย วันนี้เราจะไปแบบพาลูกเที่ยวมันก็จะ อาจจะเจอแดดนะ อันนี้ตอนเช้ามันยังอึมครึมอยู่ใช่ปะตอนแต่ว่าตอนสายๆน่าจะมีแดดอยู่มั้ง ลงเป็นสีเบอร์สิบสองกับสิบห้านะคะ ของ Oh My Blush นะ ลงไปเลย เป็นดอท ใช้พับอันเดิมอยู่ เดี๋ยวนี้ชอบใช้แบบเนี้ยแบบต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 บพวกตัว blush มัน blend ง่ายดี เดี๋ยวนี้จะใช้นี้ด้วยเป็นของ Time for Real นะคะ สีโซล่านะนี่จะเป็น contour แบบ stick นะทุกคน contour stick อันนี้นะฮะ เนื้อมันดีเลยแล้วก็ติดทนด้วยรุ่นเนี่ย ช่วงนี้ อืม แล้วก็พับอันเดิมอีก <laughs> เกลี่ยไปอันเดียวจบ แล้วก็เดี๋ยวลงสีเบอร์สิบห้านะคะ ชุบ อันนี้สีแบบ เข้มนิดนึง แต่มันน่ารักมากเลยอะ feel แบบว่าแก้มแบบเลือดฝาด มีความออกแดงๆชมพูชมพูเนี่ย สีน่ารักมาก พอเป็นเบนไปมันก็ดูธรรมชาติดี ต่อมานะคะลิก็จะใช้เป็นอันนี้นะแป้งของกาล่าคือดีมากเขายังไม่ได้มีขาย แป้งม่วงที่ใช้แล้วหน้าผ่องมากทุกคนแล้วมันก็คุมมันดีด้วยนะ มันจะทำให้หน้าแก้มมันดูนัวๆขึ้น อืม แบบนี้เลย หน้าแก้มมันจะดูมีความแบบ ผ่องๆ pop pop bright bright เป็นแป้งม่วงที่คนผิวเข้มใช้ได้ รอทางแบรนด์แบบวางขายมากๆเลยอะเพราะว่ามันดีมากทุกคน หน้าผ่องอะแล้วมันคุมมันดีอะมันทำให้แบบเนี่ยเบลอผิวแล้วก็หน้าแก้มดูนัวๆละมุนดี ต่อมาเราจะ ลงเป็น ของ NARS อ่ะนี้ไปเป็นแบบสีแบบว่าเอาไว้ contour อีกเป็นแบบฝุ่น ของ NARS นี่สีลากูน่านะคะ สวยมาก ปัดเป็นอายแชโดว์ด้วย เขียนคิ้วแบบฝุ่น คอสลุกนะคะ เราเคยทำคลิปไปตอนนั้นแกะกล่องเนาะ ก็ยังใช้อยู่ อีกอันหนึ่งนี้จะเป็นโรแมนนะคะ โรแมนที่เขียนคิ้ว ดับเบิลยู หนึ่ง มันจะได้เส้นที่แบบเนี่ยเป็นเรียวๆเล็กๆแบบนี้อีก เก็บรายละเอียด โอเค แล้วก็ปัดนี่ soft ๆหน่อย มาสคาร่าคิ้วของโรแมนนะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยอันนี้นะคะศูนย์หนึ่งนะคะ นี่หัวแปรงเป็นแบบนี้ อันนี้มันปัดแล้วมันดีตรงที่ มันไม่เป็นปื้นๆบนผิวเราทุกคน มันจะจับไปที่ตัวขนเลย ล็อกขนคิ้วได้นานดี แล้วก็ไม่ไม่เป็นแบบขนคิ้วแข็งๆอ่ะเอออ่ะเรามาเปลือกตาเรานะคะ เปลือกตาเป็นของโรแมนเบอร์ศูนย์สามนะคะอันนี้ ก็คือลิกเป็นเป็น blush on แหละ แต่ว่าลิกอะเอามาใช้เป็นอายแชโดว์ด้วย เอามาแบบแต่งเปลือกตาด้วย สีมันแบบละมุนดี เปลือกตาบนเปลือกตาล่าง บางทีแล้วก็มา contour จมูกด้วยนะ ให้สีมันเชื่อมกันนะทุกคน แบบเนี้ยมันจะดูแบบเข้ากันกับสี blush ด้วย แปรงก็คือซูเปอร์มัมนะคะ เรามีแต่แปรงซูเปอร์มัมนะตอนเนี้ย เพราะว่าของเขาแบบใช้ดี แล้วเราก็จะปัดเป็น blush ด้วยเหมือนกันนะคะ คือใช้ทั้งตาทั้งแก้มเลยให้สีมันแบบ ไปด้วยกัน เมื่อกี้เราลงเป็นตัว Blush ทู พี เนาะ เพราะว่าแบบอยากให้มันแนบไปกับผิวไง แล้วเราก็ใช้แบบฝุ่นทับอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้ทนมากขึ้น แล้วก็มีอันนี้ด้วย เป็นของ Merrezca นะคะ blush แบบอันนี้เบลอผิวสวยแล้วก็คุมมันด้วยนะ สีที่ลิกใช้จะเป็นสีอะไรอะจำไม่ได้แล้วทุกคนแต่เป็นสีที่ชอบมากเลย ออกชมพู bright ๆหน่อย อันนี้ก็จะออกแบบมีความชมพูนมๆ แล้วก็กลิ่นหอมมาก เราจะวนกลับมาใช้ palette นี้อีกรอบ สวยมากของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เบอร์ ศูนย์แปด เป็นเบอร์ที่ชอบมากๆเลย feel เหมือน contour ให้กับเนี่ย เราก็ใช้นิ้วมือค่ะ แตะตรงตัวที่เป็น shimmer เนาะ มันทอดไทยนิ้วมือรู้สึกว่าสีมันจะติดดีกว่า ขอบตาล่างเราจะใช้เป็นของลากาสนะคะ อันเดิมเลยเบอร์ศูนย์หนึ่ง เรียกได้ว่าลูกรัก มองตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ขีดไป เราได้เห็นถุงตาของเรา อายไลเนอร์ยังคงชอบของ Choo Choo Kiss นะคะ เป็น pencil liner ทุกคน เวลาเขียนเป็น soft liner มันเขียนแบบสวยมาก แล้วก็รุ่นเนี้ยติดทนด้วย เขียนง่าย ลื่นเนี่ยลิชอบเขียน wing หาง เขียนเป็น soft liner ให้มันดูแบบ soft ๆเนี่ย ไม่ได้คมมาก แล้วทนด้วยนะ รุ่นเนี้ย คือใช้ทั้งวันอะหางก็คือยังอยู่ สีคอนแทคเลนส์เป็นอะไรที่คนถามกันทุกคลิปนะคะ ทั้งทุกช่องทางเลย ทางข้อความด้วย เป็นของ Kitty Kawaii นะคะ รุ่น Vatanika สี Valentina Brown นะทุกคน เผื่อใครอยากจะไปนั่น เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะ ใช้ตัวนี้หน่อย ตรงนี้นะ วิงนิดนึง คือมันจะมีความแบบยังครีมครีมอยู่ใช่ปะ เราก็ใช้เน็ตเกลี่ยได้อีก เนี่ย แล้วก็มันจะเหลือนิดนึงตรงเนี้ย แล้วก็มาทำเป็นแบบเหมือน dolly eye ทุกครั้งที่ปัดอันนี้จะมีคนถามตลอดเลยว่างานขนตาของอะไรนะ ใช้ของแบรนด์นี้เป็นของ Dazzle Me นะคะ อันนี้นะดีมาก ขนตาคือแบบมันงอนตั้งมากๆเลย แล้วมันเด้งมาก มันไม่ตกระหว่างวัน แต่สิ่งหนึ่งเลยคือล้างออกยากมากๆ ต้องใช้เป็นพวก Mascara Remover โดยเฉพาะ ใช้เป็นแบบ Micellar Makeup Remover ธรรมดาที่ไม่ได้ทำแบบมาเฉพาะ Mascara มันจะออกยาก เดี๋ยวจะมาให้ดูในระหว่างวันด้วยแบบใช้ไปหลายชั่วโมงทั้งวันเป็นยังไง งานที่เราแต่งวันเนี้ย แบรนด์นี้คือเป็นราคาที่แบบเข้าถึงง่ายมาก ราคาแบบร้อยต้นๆ แล้วของเขาใช้ดีหลายอย่างมาก เราขอปัดอันนี้ปิดท้าย แล้วก็เดี๋ยวก็ทาลิปนะ ลิปอันนี้จะเป็นของเบอร์ศูนย์สองนะคะ จาวินเดอะโซลิปแบบกลบสีปากเนาะ ทากลบสีปากก่อนจ้า อันนี้ทาแล้วจะมีความเย็นๆปากนิดนึง รอแป๊บหนึ่งนะคะ เซ็ตตัว ระหว่างนี้เราก็จะปัดนี้นิดนึงของ House Lab นะคะ สี Fly Moon อันนี้ก็สวย เป็น feel แบบ bronzer สีจะประมาณนี้ทุกคน เนี่ยสีมันจะออกมีความน้ำตาลน้ำตาล สุดท้ายเราจะปิดจบด้วยลากาดเบอร์ศูนย์สอง เราจะใช้แบบสีชมพู เนี่ย เพิ่มความพ็อปความนัวไปอีก เห็นปะ ดูอีกหน้าแก้มนัวมาก นี่ เริ่มแบบเออสนุกกับการแต่งหน้าขึ้นก็คือ ชอบปัดสีที่เราเคยแบบไม่ชอบปัดมาก่อนอะแบบไม่กล้าปัดอะเพราะรู้สึกว่าไม่เข้าใช่ปะแต่วันนี้รู้สึกว่าสีประมาณเนี้ยกับคนผิวเข้มอะมันก็ไปได้นะทุกคนมันมันใช้ได้นะ ปัดด้วยแป้งม่วงอีกรอบนึง เรียกว่าอะไร finish look finish look ปิดนิดนึงให้มันนัวๆจะเสร็จละ นี่ จมูกตรงนี้นิดนึงนะ ปัด ให้มันตรงนี้มันแหลมๆ ให้มันแบบเรียวๆขึ้นมาหน่อย อ่ะ เราลืม setting spray อันนี้ ปิดท้าย อืม ค่ะ ทาลิปของอะไรดี วันนี้ลิปพกลิปไป มันจะมีอันที่ติดทนอ่ะ ทุกคนให้ดู รุ่นเนี้ยคือทนมากของ วาย อาร์ ยู อ่ะ ทีนอันเนี้ยทนมากๆเลย
แต่เราไม่เห็นจะไปสิงภาคโลมาเนี่ย
จูส่วนหนึ่งเดี๋ยวได้เห็นจะไปสิงห์พาร์คเลยลูกบอก แล้วได้แต่งตัวอยู่เลยลูกแป๊บนึง สีจะประมาณนี้ทุกคน อันเนี้ยคือทนนะ เนี่ย เอ็นทินที่ปากฉ่ำ ซูเปอร์มัมโกนะคะ ลิปบาล์มเบอร์ศูนย์สอง เดี๋ยวระหว่างวันก็อาจจะมีแบบเติมลิป เพราะว่าลิปพกลิปไปหลายอันมาก อาจจะไม่ใช่สีนี้นะทุกคน อ่ะ โอเคทุกคนนี่ค่ะ finish look แต่งหน้าของเรา วันนี้นะคะ ได้เป็นลุคประมาณนี้เลย ชุดวันนี้ก็เป็นเสื้อตัวนี้นะคะ ลิปพกแป้งอันนี้ไปด้วย เพราะว่าเผื่อผิวหน้ามันมันใช่ปะ มันก็จะช่วยคุมมันด้วยตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ของกาล่าตัวนี้เบอร์ศูนย์สาม แต่ว่าลิปเดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนระหว่างวันนะ โอเค ไปแล้วเดี๋ยวเราไปข้างนอกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะ ให้ดูกันว่างานผิววันนี้ในระหว่างวันเป็นยังไงนะ นี่ฮะ เปลี่ยนสีลิประหว่างทาง อันนี้เป็นของ Time for Real นะคะ นี่รุ่นไวนุ่น เอ้ยไวนิว สีเบอร์สิบ นั่งกันอยู่ ในทางคัน <laughs> มีแค่เรา
สนใจนะครับสามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปใน backdrop ของเราได้แต่ขอความกรุณาทุกท่านเก็บเก็บ
อัปเดตผิวกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือ จอดพักก่อน แดด แดดสุดยอดมากตอนนี้นะ ตอนนี้คือบ่ายโมงแล้ว หน้านี้คือแต่งมาประมาณห้าชั่วโมงแล้วนะคะ ผิวตอนนี้ก็มีการลงแบบลงแป้งนิดนึงเหมือนกันนะ เป็นแป้งอันนี้ของกาล่า ซับตรงจมูกที่มีความมันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นี่เลยให้ดูอายไลเนอร์เห็นปะ มาสคาร่าของเราคิ้ว คือยังอยู่ทนไม่เลอะอะไรเลย เนี่ยแม้ว่าจะแบบร้อนแค่ไหนนะคะ ก็ไม่เลอะขนตายังเด้งอยู่ของ Dazzle Me อ่ะ อืม มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปทั้งวันเลยนะ หน้านี้คือแต่งประมาณตอนเจ็ดโมงสี่สิบห้านะแล้วตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ก็คืออยู่ทั้งวันอะมีเติมแป้งระหว่างวันไปรอบหนึ่งตรงแถวๆหน้าแก้ม แต่ว่างานตาเห็นปะมาสคาร่าต่างๆ ทุกอย่างมันยังอยู่ดีหมดเลยเห็นไหม อายไลเนอร์อะไรก็คืออยู่ทนมากๆ เนี่ย ไม่หลุดเลยมาสคาร่าคือแบบดีมากนะ ใครที่มองหามาสคาร่าที่ติดทนอยากให้ขนตามันงอนเด้งทั้งวันก็ลองดูได้นะคะของ Dazzle Me นะ นี่เดี๋ยวซับมันเลย นี่คือซับมันครั้งแรก แล้ววันนี้อากาศแบบร้อนอะช่วงประมาณเริ่มแบบสิบเอ็ดโมงขึ้นไปเริ่มร้อนแหละ เช้าเช้ายังแบบอึมครึมอยู่ไม่มีแดด เนี่ยความมันประมาณนี้ ผิวหลังซับมันนะคะ โอเค ทุกคนอันนี้ก็มาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ ในคลิปนี้เนาะหวังว่าทุกคนจะชอบกัน เดี๋ยวพิกัดของต่างๆเนี่ยลิจะมาแปะไว้ให้นะคะ อันไหนที่แบบหาพิกัดเจอก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปก็ลองดูกันได้เนาะใครอยากรู้ข้อมูลไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ ติดตามลิได้ทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้กันเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เมื่อกี้แบบ test กันน้ำให้ดูเลยเนี่ย ที่เราใช้มาสคาร่าสีเขียวกันวันนี้นะ นี่เลย ดูดิโดนน้ำอะไรต่างๆ อยู่ทนมาก คือไม่เลอะเลย อืม ไปลองกันชอบทั้งสองสีอะแต่ว่าล้างออกยากนิดนึงนะ ต้องใช้เป็นแบบมาสคาร่ารีมูเวอร์อะไรเงี้ย